สวัสดีครับ จาก Boytoyrc ดอทคอม นะครับ อันนี้ก็ test ดี เจ ไอ Mini ทู นะครับ อ่าลำนี้ก็ส่งให้พี่ภูรินะครับ ไปโคราชนะครับ ก็เป็นมือใหม่เลยนะครับ ก็เริ่มจากเปิดตัวลำก็อย่างเงี้ยนะครับเริ่มอ่าทีที่หนึ่งค่ะแตะไว้แล้วก็ทีที่สองค้างนะครับนะครับ อ่ารอเสียงนะครับ เปิดรีโมทนะครับ ก็หนึ่งสอง อ่า แล้วเดี๋ยวมันจะเข้าแอปให้เราเองนะครับนะครับ ใช้แอปก็จะเป็นนะครับ เป็นแอป ดี เจ ไอ Fly นะครับ นะครับ เป็นแอป ดี เจ ไอ Fly อันนี้เดี๋ยวผมจะสอนเบื้องต้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมีอะไรแล้วค่อยอ่าน training กันอีกทีนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นรุ่น อ่า ขึ้นรุ่นมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ ว่ารุ่นอะไร โอเคนะครับ อันนี้มานะครับ อ่านะครับ ก็ขึ้นรุ่นมาปุ๊บ go to file ครับ อ่า เปลี่ยนภาพเปลี่ยนตรงนี้นะครับ อ่า ผมใช้ พันแปดสิบ สามสิบ เฟรมนะครับ อ่า ถ้าเกิดตัวนี้ อ่า หนึ่งทีเป็นภาพนิ่ง หนึ่งทีเป็น record นะครับ โอเค ก็ take off ก็ฉีกเป็นตัว V นะครับ อ่า นะครับ ฉีกเป็นตัว V อย่างนี้นะครับ อ่า อีกทีหนึ่งนะครับ ลงเวลาดับก็ ซ้าย
Home point updated.
อ่า home point update นะครับ เดี๋ยวให้ดูดาวเทียมนะครับ
Take off.
โอเค take off ครับ อ่า ครับ มันก็จะนิ่มๆนะครับ อ่าจะมีเซ็นเซอร์ข้างล่างนะครับ อ่า นะครับ ผมให้ดูสถานะจอ อ่า ตรงนี้จะเป็นแบตนะครับ แบต อ่า นะครับ แบต แบต อ่า แล้วก็สัญญาณนะครับ ดาวเทียมทั้งหมดตอนนี้แปดดวง อ่า เก้าดวง แล้วมันจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเราให้ดาวเทียมเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ อ่า โอเคครับ อ่า เดี๋ยวเริ่ม record ให้นะครับ อ่า นะครับ ก็กดตัวนี้ นี่ครับ อ่า อันนี้เหมือน เหมือน เหมือนเดิมที่ผมสอนหนึ่งทีเป็นภาพนิ่งหนึ่งทีเป็น record อ่ะกด โอเคครับ อืม
มันมายืนตรงนี้
แป๊บเดียวไปนู่นละ
ไปอยู่ที่ร่มนะ
โอเคนะครับ ตอนนี้ความสูงอยู่ประมาณ อ่า ห้าสิบเอ็ดนะครับ ความไกลมันอยู่หกสิบ หกสิบนะ แดดค่อนข้างแรงมันย้อนแสงนะครับ อ่า อันนี้ซูมนะครับ ซูมก็คือกดตัวแฟลชค้าง zoom in zoom out โอเคครับ stop record ปึ๊บ อ่า ภาพนิ่งครับ อ่า โอเค เดี๋ยวลอง record อีกมุมนะครับ มุมนี้มันค่อนข้างย้อนแสงนะครับ อ่า ผมไปอีกมุมหนึ่งดีกว่า อ่า เนี่ยครับ แล้วมุมนี้เนี่ยจะชัดชัดเลยครับ ชัดแจ๋วเลยนะครับ โอเค อ่า แล้วก็ซูม เดี๋ยวลองซูมนะครับ เนี่ยครับ zoom in ครับ อ่านะครับซูมเอา โอเคครับ ปึ๊บอ่าภาพนิ่งครับ โอเคครับ อ่านี่ผมตั้งระยะ อาร์ ที เอช ให้นะครับโอเค Return to Home ครับ อ่ากดตัวนี้ค้างนะครับ
Return to home.
Return to Home นะครับเขาก็จะบอกว่าเนี่ยครับกลับสู่จุดขึ้นบินเห็นไหมครับจะบอกระยะทางที่กลับมาอยู่นะครับ
Landing.
อ่านะครับพอเวลาเรามันคำว่า landing อย่างเงี้ยมันสามารถ control ได้นะครับเพื่อให้เขาลง ใกล้เราที่สุดนะครับ เดี๋ยวพวกนี้ยังไงไอ้พวกนี้พวกเมนูอะไรเดี๋ยวเราติวเตอร์พิเศษกันอีกทีนึงครับ เนี่ยครับพอดีผม take off ตรงใต้หลังคาบ้านนะครับเนี่ยครับเราก็ต้องกันให้มันหลบสายไฟหรือว่าหลบหลังคา จังไงหน้าไปมองเห็นว่าแสบตาปะ
แสบอยู่พี่ ย้อนแสง
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวพี่เห็นสบายเลย
ไม่เมื่อกี้
โอเค
กี้ไม่
อ่ะมาแล้วครับก็ stop stop เนี่ยครับปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับ <laughs> อ่านี่นะครับก็ อ่าโอเค อ่านี่ครับ โอเคเรียบร้อยครับผมครับผมครับขอบคุณครับ